นมครับนม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่องกวยอาเจียงพายแก้วสักใบนะคะ
เอาอย่าง นม
วันนี้เราก็ แวะมาหามาให้กำลังใจ ควานเต้ยนะคะ
ครับผม
ไม่ค่อยสบาย
ก็เข้าโรงพยาบาลรอบสอง
เข้าโรงพยาบาลรอบสอง
เพราะ เหตุด่วนเหตุร้าย
คือ ความเดิมคือเราตั้งใจจะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ
เพราะว่าทราบข่าวว่าต้องเข้าโรงพยาบาลรอบที่สอง พอดีควานเต้ยเพิ่งออกมาวันนี้
ครับผม
เจาะให้เลยเหรอ
ครับ
กินได้ก็เอาเลย
มันไม่เย็นนะ
บ่มียาในยาหยังเขาดอก
บ่มีครับบ่ได้ใส่หยังเลย
ว่าเลย
ซื้ออะไรมาฝากคะ
เต็มเลยครับของฝาก กินเล่น
บ่มีชื่อยาในยาหยังอยู่ที่เนาะอ๋อครับผม
ๆบ่ครับบ่มี
ซื้อนมมาฝาก
ไปบุญ
ขนม
กับเอียง
กินข้าวเที่ยงหรือยังคะควานเต้ย
กินแล้วครับพี่
กินแล้ว
ครับออกมาแล้วครับน้า กำลังมาครับ เออ
ไปนอนโรงพยาบาลจักมือคะ
6 มื้อครับพี่
6 มื้อ
ครับ
แล้วจากวันนั้นนี่จักมือแล้ว จากที่เป็น
เป็น6 มื้อ เป็นได้6 มื้อแล้วก็ไปโรงพยาบาลอีก6 มื้อ
อ๋อ คือตั้งแต่วันที่มี
ครับ
ที่เป็นปัญหาก็6 วัน
ครับ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าโรงพยาบาลอีก6 วัน รวมเป็น 12 วันแล้ว
ครับ ครับพี่
อ๋อ
ยังบ่ได้
ยัง
เพราะว่าแผลติดเชื้อบ่จ๊ะ
ครับแผลติดเชื้อครับพี่ผมมานอนอยู่นี่ตั้งแต่มื้อ เพิ่นเฮ็ดก็คือ มาได้6 มื้อเพิ่นก็นัดไปตัดไหมแหมพี่แต่ว่า
อืม
ตัดไหมจั่งวันที่7จั่งซี้นะ
อืมอืม
แต่บัดนี้มื้อวันที่6นี่ผมไปแล้วเพราะว่าหนองเลือดมันออกหลายหนองออกหลายนะเขาก็เลยให้ผมเพราะว่าแผลติดเชื้อแรงเขาก็เลยให้ผมนอน
อ๋อ
เขาก็เลยเปิดปากบาดออก เขา
แผลติดเชื้อนะคะ ควานเต้ยก็เลยต้องนอนโรงพยาบาลอีก6 วัน รวมแล้วก็ทั้งหมด12 วันแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือดีขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่าหมอให้ออกจากบ้านไอ
ดีขึ้น
ผมเป็นคนบ่ดีครับพี่แต่กี้ผมเป็นคนบ่ดีนะ
หมอจาก โรงพยาบาล
อืม
ผมก็เลยดีขึ้นแล้วครับผม
แม่นเนาะ แม่นอยู่
<chuckles>
แผลก็มีแค่ตรงที่ขาใช่ไหมจ๊ะ
มีครับพี่มีแต่หม้องนี้หม้องเดียว
อ่า
ทางนี้มันบ่เข้ามันบ่เข้ามันบ่ได้โฟกัสมันน่ะ
ค่ะ
แทงลงไปเลย
มันทะยักบ่
แทงข้างขวานี่มันเสียว
อันนี้คือ
ดีนะคะที่เป็นแค่นี้นะคะ
แม่นข้างซ้ายข้างซ้ายเป็น นี่ข้างขวานี่ ปึ๊ดไปเลย
มันกดหรือว่ามันแห้งลงมาคือมันกดไปเลยบอกเลยว่ามัน
ที่แรกมันแทงลงมาทีหนึ่งมันบ่ถึงนี่ผมอยู่จั่งซี้นะครับพลิกตัวมันปั๊บ
อืม
มันพอมันแทง เที่ยวสองผมก็เลยเอียงตัวลงมันสิแทงตัวผมนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวพอเที่ยวสองมันเอาง่ามค้ำเหล็กลงไปเลย
อื
อ๋อ
มันบ่ได้ขอดแทง
ม
อ๋อแม่นอยู่มันกดไปเลย มัน คือยกมาเดียวคือกดไปเลย
ให้อภัยบุญส่งเนาะ
ครับให้อภัยเสมอ
ให้อภัยบุญส่งนะคะ
ให้อภัยเสมอครับ
เดี๋ยวเราไปฝึกกันใหม่
แต่บุญส่งเขาไม่รู้ว่าให้อภัยหรือเปล่านะ
<laughs> จักเขาเกลียดแค้นอิหยังกับผม
ควานเต้ยบอกว่า ให้อภัย น้องบุญส่งนะคะ แล้วใครดูแลรอเนาะ
ครับก็ฝากนำลูกพี่กับคอนเทนต์
คอนทีน แม่นครับ
ควานเทนกับ พี่เล็กนะคะช่วยดูแลให้ตอนนี้นะคะ
ก็เห็นแต่ยกล้ออยู่นั่นเลย
อืม
ยกล้ออยู่นั่น
ทักทายลูกพี่คือเก่าบ่
แม่น
ทักทายคือเก่า
ที่รถกายก็ยกก้อมันขึ้นขึ้นก็แล้ว
เราคุณหมอว่าจังไดแน่
หมอเพิ่นก็ให้ไปล้างแผลซุมื้อครับพี่
ต้องไปล้างทุกวัน
แม่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้หยิบเขาคืนนะ
อ๋อ
เป็นรู
เพิ่นเปิดไว้
เพิ่นสิให้แผลมันตื้นขึ้นตื้นขึ้นมา
ล้างอยู่โรงพยาบาลสตึก
ครับพี่
เรืออนามัยจ้ะ
เพิ่นให้ไปโรงพยาบาลเลยครับไม่บ่
แล้วใครจะไปส่งอ่ะ
หน้าครับ
โอ้
เขาเอาอันนี้ยัดไว้เข้าไปข้างใน ใหญ่พอแล้วพี่
เนาะ
ใช้ตัวนี้
เขาปิดปากแผลไว้ค่ะ
ทางเดียวเป็นบ่
อันเดียวครับ
เดี๋ยวก็หายแหละ เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
ก็มี
มองอ่ะนมมันไม่เย็นอ่ะมองมันก็ไปเจาะ
เออกินไปเถอะบ่ได้ใส่ยาใส่ไหนหรอก
โอ้ย บ่ได้ ว่าตัวง่านะตัวเดียว
ที่เขาไปนะ
เขาเครื่องง่าเลยเกือบมันทะลุฟังเลย
ปาด
เพราะว่าง่ากับมันน้อยๆเลยเนาะ
ใช่มันบ่ถือ
แม่น
จับทีซ้ำกับป๋องกาแฟอะพี่
แต่มันถืออยู่ดี
ไม่ดีแล้วมันไม่ถูกท้องถูกอะไร
มันฉลาดเด้ มันแทงมันอันนี้รอบนึงแล้วมันบ่ยกหัวขึ้นจังซี่เด้
แม่น
มันคว้าเอาอีกเด้
มันทำกดเลยครับแม่น วันนี้มันนำเลย
อัฉลาดเลย
แล้วตอนนั้นไปจะคน
อยู่หลายคนอยู่เบิดหมู่หนาวยังกินข้าวกินน้ำอยู่
สมมติว่าไปคนเดียวนี่เสร็จเลยเนาะ
บ่ได้ครับไปคนเดียวตายเลยครับบ่มีผู้ใดออกครับ
เออนี่ขนาดไปหลายคนเนี่ยนี่
นี่แหละจานจ้อยนี่ ที่เพิ่นไปเลี้ยงช้าง
อืม แม่น
กับบักจัก กับหมู่นายังก็กินข้าวนำกันอยู่เถียงนานี่เถียงนาก็อยู่นี่ครับ
อ๋อ
ผมสร้างผมก็ปลูกไว้อยู่ข้างเถียงนานี่ซ้ำรถนี่ล่ะผมก็ไปย่างไปซั่น
เอามานี่เอามา บ้านเขาติ
บ่ผมมาปลูกไว้บ้านนะตั้งแต่ผมมาเฮ็ดงานแล้วผมบ่ได้กลับทันได้กลับนะ
เอาพักผ่อน
ก็
มาพัก
มาพัก
เลย
ผ่อน
ผ่อนพักผ่อน
มาปลูกไว้หญ้าอิหยังกินจังซี้นะ ก็เลยเอามาไว้บ่ทันเอากลับนะครับพี่
ค่ะ
บ่มีเขาหันตาย
แม่น
วันนี้ก็มาเยี่ยมมายามนะคะ มาให้กำลังใจควานเต้ยนะคะควานน้องบุญส่งนะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุ วันนี้ก็เป็นวันที่12แล้วนะคะ ขอให้
กินหลายๆกินหลายๆบ่ได้
พระครูประกรรมคุ้มครองนะคะคุ้มครอง
ใส่ยาใส่ไหนดอกบ่มีดอก
ขอให้หายไวๆสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอให้หายไวๆนะคะจะได้กลับไปดูแลช้างที่บ้านต่อ
วันนี้คิดฮอดหลายแล้วมีคุณ
สร้างกับคิดหอดควานควานกับคิดหอดสร้างนะคะตอนนี้ ต่างคนก็ต่างคิดถึงนะคะ
เขา หน้าดำคำเครียดอยู่หั่นละเฮ็ดงานผู้เดียว
<laughs> ควานเทนนะ
กลับไปตักง่าย คนเต้นจะขามอยู่ครับ
เออ
สมนาคุณคนเต้นครับ
ก็พ่อตัดปลายง่าได้เอาเคล็ด
แม่ครับพี่ก็ตัด
เหมือนตอนนั้นพายแก้วก็ตัดออกเหมือนกัน
โอ้มันเหลวมันโคตรพี่ของผม
คือกัน
มันตรงแล้วมันกระเด็น มันแตกออกเด้
มันต้อง
แม่น
ถ้าให้ดีอยากให้ตัดออกปลายงาเอาเคล็ดนะคะถือว่าตัดสิ่งที่ไม่ดีออกจะได้เริ่มต้นกันใหม่ เนาะ
มันก็เหม็นเติบเด้
อุ้มแม่นครับ
<laughs>
มันไปแท่งผมหลายเที่ยเลย
เธอเดียว จะเลย
ฉลาดเลย
โอ้
ดีที่ผมมาตกไปทางหน้าตกลงนี้
สุดยอดเลยนะคะ พลายบุญส่ง
เจ้า มาเล่นกลนะหมอหรือว่าจังได
บ่ผมสิเอากลับบ้านผมก็ขึ้นแล้วสร้างตัวนี้
อืม
มันก็ยืนท่าผมสิไปกินน้ำ5 โมงกว่า
โซ่เง่าติ
โซ่ผมบ่ทันได้มีโซ่ใส่คอซ้ำผมสิให้มันเก็บโซ่ขึ้น
อืม
โอ้
มันคือแล้วมัน
ฮู้ว่ามันสิเป็น
ผมนี่บ่คิด
อ่ะเริ่มแรก
ฮู
เริ่มเลย้
ว่าเป็นแต่มื้อเช้าแล้ว
อืม
ว่ามันแล่นหนีผมมาให้ผมจับผมแล่นไล่จับเอา
อืม
มันเป็นรอบนึงแล้วอืม
แม่น แล้วมันผมคิดว่าสร้างมันมาเฮ็ดแต่ผมแต่อยู่ทางล่าง
อืม
อืมอืม
ผมก็เลยว่าผมขึ้นคอแล้วมันบ่เป็นหยังนั้น
อืม
ผมคิดว่าผมขี่
บ่คิดว่าเป็นอืม
บ่เคยพอ
อัน
ว่าเฮ็ดผมขี่เที่ยนี่บ่เคยมี
นี้เราประสบการณ์จากควานเลยนะคะทุกท่าน
มีแต่เฮ็ดทางล่าง
คือเคยมีแต่ก่อน
อ่า
เขาเคย อย่างนี้เลยเนาะ
ครับเป็นแต่อยู่ทางล่างเขาบ่ได้ขึ้นครับ
อืมข้างล่าง
แต่อันนี้ขึ้นแล้ว
ผมขึ้นคอแล้วครับ
แล้วมันตกมาจากไหนสัน
มันดีผมเลย
อ๋อ
เพราะมันสิเล่นแล้วอืม
แม่น ปั๊บมันก็
อันนี้คือ
ขึ้นปั๊บผมให้มันนอนลงเด้
อืม
เพราะผม
คำเล่าจากประสบการณ์คนเลี้ยงช้างนะคะทุกท่านการเลี้ยงช้างถือว่า
มันกันผมแล้วมันบ่ได้
ตอนมันนอนบ่ให้นอนบ่
ช้างเขาเป็นสัตว์ใหญ่นะคะ
นอน
อ๋อ
ซึ่งเราจะเดาใจช้างยากนะคะ
ให้นอนแล้วมันก็นอนธรรมดาปกติ
แม่น
พอเวลาขึ้น
คือปั๊บมัน
ลุกขึ้นนี่
ผมว่าท่านได้กำลังสิเถิบเข้าไปข้อมันน้อยเดียว
อ๋อ ขึ้นอยู่ทางหลัง
มันลุกขึ้นเลยครับแม่น
กำลังสิขยับไปขึ้นข้อ
แม่นครับลุกขึ้นปั๊บมันก็ มันหันหน้าสิออกมาทางข้างหน้าเนี่ยมันหันหน้ากลับเลยนะปั๊บ
อืม
อันนี้ผมเลย
อืม
ปั๊บผม ข้าวหนึ่งตกลง หลังเลย มันเป็นคู่กันเท่ ตกลงทางหัว ข้างปั๊บเลย
ปูคันแท้
ที่เจ้ากับหมู่เขาห้องโกกาก
พอห้องหมู่จานจอยเอาไม้ยาวๆแทงเขา
ดีที่คนเยอะวันนั้นเนาะ
ครับมันยาวเลย
ที่ต้องมันบ่สู้มันสิสู้คือกัน
โอ้โห
มันสู้
แม่มันออกปั๊บมันยันมันคิดว่ามันหอกนะพี่
อืม
ทางตัวนี้กันว่าเอาหอกมายังเขาไปแทงมันเขาออกเลยมันยัน
อืม
แต่มันแล่นไปหอดตำฝุ่นแล้วผาเจอแล้วมันสิกลับขึ้นมา
อืม
จันก็เลยไปอุ้มเอาผมลากเขามาเถียงหน้า
อืม
อืม
คือว่าเอาหอกมาเลยไปเพราะว่าหอกไอ้บอกแกกันที่นะพี่
อืม
แต่มันไปจับถือมันเป็นหอกไป <laughs> หอกมันพากันเอาไปลิ้นขางขึ้นราคาเลยก็เราอู้เลย
แต่ก็ดีเลยเขามีประสบการณ์มีอันนี้ได้เนาะ
โอ้ดี
ดีที่มีควานอยู่ด้วยเนาะควานที่มีประสบการณ์อยู่
จากน้อยแล้วก็ยืน
เขาก็เป็น คนควานด้วยเลี้ยงช้างอยู่แถวนั้นเลย
ครับ ยืนไอ้เอาไม้ไปค้ำไว้นะให้มันแบบ
อ๋อ ดีนะคะโชคดีที่ยังมี
จับมันก็ล้ม เอาผม
ควานที่อยู่แถวนั้นเยอะนะคะช่วยไว้ทันนะคะ
ลากออกมา ผมเห็นอยู่ดีว่าขามันถูกแทงเพราะผมบ่เจ็บนะ
อืม
มันเจ็บ
มันชาบ่
ชา
บ่เจ็บดอก
ครับ
เวลามัน
เฮ้ยแล้วมันเข้าไปเลยเหรอ
เขาเครื่องหน้าไปเลยเลย
แล้วออกจังไดบัดนี้
มันถอดออกมันถอดครับ
มันถอดออกเลย
อุ้ย
ช่วงเขาตีมันก็ยกหัวขึ้นก็ถอดเลยครับ
โอ้ยบุญส่งเนาะบุญส่งเอ้ย
ของแท้ตัวนี้
เข้าไปก็โอ้เจ็บดีครับ
จักปีละเฮ้อบุญส่ง
มัน11 12 ปีเลย
12 ปีนี่คือ
ตัวเขาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
แม่คะช้างวัยนี้นะคะคือช้างกำลังอยากรู้อยากลองนะคะ
โอ้ไว
แล้วก็เป็นช้างตัวผู้ด้วยนะคะ
ถ้าเฮ็ดมีแต่ติด
ซึ่ง เหมือนเด็กนะคะซึ่ง
ตามคนตัว บ่มี
ต้องค่อนข้างฝึกกันอีกเยอะนะคะ
นิสัย
วัยกำลังอยากรู้อยากลอง
เขาเรียกว่า เขาเป็นอาจารย์เราเป็นนักเรียน
อืม อืม
ใช่
เราก็ต้องศึกษาดูไปเรื่อยๆนะครับ
อันไหนที่เคยทำแล้วเราก็ต้องรักไอเขาเรียกว่าอะไรอะ
ประสบการณ์
ประสบการณ์ชีวิตนะคะ
มีประสบการณ์ว่า
แต่ว่าวันนี้ควานเต้ยยังยิ้มได้ ยังยิ้มได้ยังไหวนะคะยังไหว ก็ยังไงต่อคะควานเต้ยสู้ๆกันต่อไปเนาะ
ครับผมก็สู้
หายไวๆ
ก็ดูแลกันต่อไปนะคะ
หายไวๆ
ครับ
จะไปบ้านช้างง่ายไหมคะนี่หรือรอให้เดินได้ก่อน
รอ ครับรอย่างได้ก่อนครับ
มันต้องเป่าน้ำบ่ พี่ว่ามันต้องเป่าด้วยไหม
เป่าก็ดีเหมือนกันครับ
ครับเพราะเรา
ให้มันเนื้อประสานกระดูกประสานกัน
แต่ที่แน่ๆเราต้องล้างแผลทุกวันก่อนให้เสร็จก่อนเนาะ
แม่นครับต้องไปล้างแผลให้มันนี่ก่อน
หมอว่าให้ไปอีกจักมือเนาะ อย่างน้อยๆ
ยังทันรู้เลยพี่เพราะว่ามันเขาสิให้เราไปล้างซุมื้อซุมื้อมันจืดขึ้นมาก่อนน่ะ
อ๋อให้แผลมันแห้งก่อนเนาะ
ครับ เพราะมันเป็นรูแล้วเลือดมันยังออกอยู่
เพราะว่าแผลค่อนข้างลึก
ครับ
เย็บเก้าเข็มก็เติมอยู่ครับ
เก้าเข็มนี่ทั้งนอกทั้งในจะเขาหยิบไว้เขาหยิบสองชั้นเลยครับอันข้างในเป็นไหมละลาย
9 เข็มนะคะเย็บ9 เข็ม มีอันนี้บ่
มันฮ้อนที่ตำ
เดี๋ยวควานไม้ก็จะ เอา
เฮ็ดได้เซน
ผูกแขนนะคะรับขวัญ
วัดจะผูกไหม เป็นละงู
ควานเต้ยนะคะขอให้หายไวๆ
ขึ้นแล้ว
ของเขาบ่
จะเท่าเก่าอะ
อ๋อ
ได้มา ที่หาดอกว่า พอแกงนึงพอดี อ่ะ
ผูกแขนแล้ว
หายไวๆนะครับ อันไหนบ่ดีก็ให้มันไปไกลๆ
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะน้องควานเต้ย
อันเนี้ยแต่ดีๆเข้ามา
ให้สุขภาพแข็งแรงไวๆนะคะ
มีโชคมีลาภ ร่ำรวย หายไวๆ
ต่อจากนี้ไปก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ
นะสาธุ หายไปนะครับผม
สุขภาพแข็งแรงจ้า จะได้กลับไปเลี้ยงช้าง
มาช้าดีกว่าไม่มา
มาช้าดีกว่าไม่มาควานเต้ยดีใจใหญ่เลยน้ำมูกน้ำตาไหล
ไม่ต้องร้องไห้
<laughs> ดีใจแห้งนะคะ
อย่าร้องไห้
น้ำมูกน้ำตาไหลเลยนะคะพี่หมายมาเยี่ยมนะคะ
ฝันเห็นทุกคืนครับ
ฝันเห็นไผ่
ฝันเห็นหยัง เห็นลูกพี่แล้วทุกคืนนะ
ลูกพี่กับบ่มาหาจักเทือเนาะ
พี่บ่ว่างเนาะ
จักงานหยังแท้ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมควานเต้ยแล้วนะคะ
วาดใหญ่เนาะครับใหญ่เหมือนกันเนาะ
มาส่งกำลังใจ
ย่ำออกของมันนี่
ให้เข้มแข็งนะคะให้หายไวๆ
ออกตรงไหน
นี่นะออก
ใส่มองไหน
นี่เราสิไปน้ำทางสุดบ้านก็เลี้ยวขวาที่ผมก็อยู่นี่
อ๋อ
เลี้ยวขวาขึ้นไป
มีทางเลี้ยวขึ้น ไว้
มานี่ก็หน้าโรงเรียนคือเก่าเราก็ออกคือกัน
เอาสิปิดคลิปละเด้อบัดนี้เด้อ
ครับผม
ควานไม้ฝากอีหยังแน่
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ควรเต้ย
ครับ
น้องบุญส่งด้วยนะครับ หาไวๆเนาะควรเต้ยเนาะ
ควานเต้ยมีอะไรจะฝากไหมคะ
ครับฝากขอบคุณ พี่ไม้กับพี่เพิ่งนำครับที่มาเยี่ยมแล้วก็ที่ทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ชาวช้างทุกคนนะครับผม
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณจริงๆครับ
ครับผม
ให้ควานเต้ยหายไวๆนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นกำลังใจนะคะส่งกำลังใจให้หายไวๆฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องกวยอาเจียงพายแก้วสักใบด้วยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ